หลังจากกลับมาจากมาลากาเราก็ลงที่ท่ารถ ที บี เอส ที่ท่ารถ ที บี เอส ก็จะสามารถต่อรถไฟ Rapid เค แอล มาได้จนถึงมัสยิดจาเมกได้เลยค่ะ โดยเราก็จะต่อรถหนึ่งต่อเพื่อที่จะมาถึงมัสยิดจาเมก อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ ขณะนั่งรถไฟก็บรรยากาศเขียวชอุ่มชุ่มชื้น อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในรถไฟนะคะ คนที่นั่งอยู่เนี่ยหน้าตาดีดี สวยมากเลยผอมผอม
สำหรับการขนส่งมวลชนสาธารณะในมาเลเซียในกรุงกัวลาลัมเปอร์เองเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกเลยนะครับ ท่านใดที่เป็น backpacker อย่างพวกเรามาใช้ขนส่งมวลชนสาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นรถบัสหรือว่ารถไฟเนี่ยผมว่าสะดวกนะ หรือว่าถ้าใครอยากง่ายที่สุดก็คือการใช้บริการ Grab ก็ราคาประหยัดนะครับ เป็นกันเองอย่างมาก ถ้ามีโอกาสนะครับ ลองมาใช้ Rapid เค แอล กันนะครับ